เลยนะคะ โอ้
ก็มาร่วมยินดีนะคะก็มาร่วมยินดีนะ FC เนาะนะคะ
เงินไหลมาเทมาเด้อ <clears throat> 1 ล้านบาทแม่ให้
เนี่ยเจ้าของนะ FC เจ้าของ
จะเดินไปไหนทีนี้
ไป วนวันนี้เราจะเดินวนแล้ว
วน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่
นะวันนี้
วนซ้ายหรือวน
รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะ
เดินระวังรถเด้อระวังรถ
เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับผมนะฮะได้
ถือเสือ อ่านหรือยังวนซ้ายหรือวนขวา
ฮะ
อ้าวโหมาแล้ว
วนอะไรล่ะ ไม่รู้ไหมล่ะวนซ้ายหรือวนขวาคราวที่
โอ้มาแล้วช่างใหญ่
คราวตอนอยู่บ้านกกอกก็วนผิดทางรอบหนึ่งแล้วนะ
มาตรงเลิกพอดีเลยนะ
มันลืม
เขาวนซ้ายหรือวนขวาล่ะ วนขวาทางไหนคือทางขวายกมือ
นี่ฮะ นี่ฮะแขกผู้มีเกียรติของเรานะมาแล้ว
ทางตะวันขึ้น
<laughs>
นะฮะ
เราหันหน้าเข้าบ้านแล้วขวาอยู่ทางไหนก็ไปวนทางนั้น
ยังไงต่อ
แบกอะไรไปที่บอกว่าหมูสลามนะคะโอ้ย
ผมช่างเป็นอะไรหูฉลามสั่นหัวเลย
ทำไมเสือไม่ทำบันไดทำอยู่ค่ะทำอยู่ค่ะ
ทำครับผม
ช่างก็งงนะคะว่าอู้จะกินถึงหมูสลามเหรอ
จะทำอยู่ค่ะ นะคะก็เป็นพิธีเรียบๆง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หมูจะ
นะไปนอนเถอะ
ลุงหว่างทำไก่ขันให้มันดังนะ
ลุงไก่ขันอย่างดีเลย ลุงว่างไก่ไม่ขัน
ลุงหว่างทำอะไรทำไม่ได้นะ
ลุงวางทับไก่ขันเหรอ
แอนทำไก่ขันเป็นไหมลูก
ไก่ขันเสียงไม่ดัง
โอ้
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวเอ็ด
ยเงินน้อยนะนำนะ
ไปขึ้นไปนอนก่อนไปนอนนอนแล้วขัน
ขันใหญ่ๆเลย
ไก่ผู้
ไก่กระเทยอันนี้นะ
ไก่ผู้เหรอลุง ไก่ผู้เดี๋ยว ไก่แม่ไก่แม่ไก่แม่ ไก่แม่
อ้าวไก่แม่ไม่ได้คันเลย ไก่แม่บ้านผู้ก่อบอกคัน
มันซื่อๆอยู่ได้เนาะ
ไก่แม่มันก็กระตากกระตาก
แม่คำใสขึ้นไหวไหมยังไม่มีบันไดอ่ะขึ้นไหวไหม
ไก่แม่ อันเดกับตากับตากันเด
เจ้าก็เป็นไก่แม่นี่แม่
ไม่มีบันไดด้วยเออค่ะ
เนี่ย คนเป็นทุกอย่างอะไร
ลุงทำได้
ลุงอะ
ขึ้น
ลุงพล
ทำได้
ด้านข้างขึ้นด้านข้าง
ทำได้
ขึ้นด้านข้าง
โอ้ยขึ้นด้านข้าง
เออเจ้าก็ขึ้น
มาเดี๋ยวดึงขึ้นให้
โอ้ย
เสือน่ะเสือน่ะไปนอน
ทำไมมันช็อตนี่
อ๋อมันยังไม่ได้ใส่ลูกหินนะ
โอ้ยไฟช็อตเลย
ไฟช็อตบ่
บอกอย่าไปจับเลย
มันยังไม่ได้ใส่ลูกถ้วย
เดี๋ยว โอ้โหเสือ บันได
มา
เสือนี่โอ้ ย บันไดก็บันได
เดี๋ยวก็ทำเสริมขึ้นบันได
เป็นไปไหน
ไอ้ ป้าดาไปเลยเนาะป้าดา
ไปส่งนาเดีย
ก็นอนลงละเสือน่ะเงินน่ะเอาไปซ่อนไว้ตื่นมาก็หาเงิน
ป้าดานี่ต้องเก็บหอมพวกนี้ออกนะ กินพื้นที่ถนน
แล้วก็เก็บอยู่เมื่อวานเราเก็บตั้งหลายกระสอบแล้ว
เงินน่ะไปซ่อนไว้เลยอยู่ที่ใต้หมอนนะ
เอาขึ้นไปกินในตรง
ที่เอา
ดินข้างบนนี้
แบกมานะ
อันนี้เอาออกบอก
ติดถนนนี่คนเขาวิ่งออกไปนู่นหมดเลย
ไก่ขันแล้วก็ตื่นมาหาเงินมันจะได้เท่านั้น
เขาก็เกรงใจเขาก็ไม่กล้าวิ่งถนน
ตรงนี้แล้ว
เราไปข้างหลัง
ยาชิขึ้นมา
ฮะ
นอนแล้วไปส่องไปส่อง
1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เลยแล้วนะคะก็ร่วมยินดีนะคะขอบคุณ FC ท่านน้องเอ็นบอกว่าเปิดไฟในบ้านให้สว่างด้วย
มาแล้ว
เสือย่าบอกเสือเปิดไฟให้สว่างเลย
เสียงไก่ขันแล้ว
เปิดไฟ
เปิดไฟให้สว่างชอบช่วง เปิดไฟให้สว่างชอบช่วง FC บอก
ได้ได้ไฟตรงโน้น
เออ
ตรงไหน
นี่ข้างหลัง
คุณลำพูนสวัสดีค่ะคุณบ่าวกี้สวัสดีค่ะ
เปิดไฟแจ้งแล้วเสือลุกมา
สว่างแล้ว
อันนี้ไก่ตัวเมียนะพี่เหรอ
ไก่เมียบ้านเจ้าฝันบ่
มาแล้วก็เป็นเลอนอนรับฝันดีบ่ เป็นเลอฝันรับฝันดีเนาะ
ฝันว่ามีคนมาหาแล้วก็เอาเงินมาให้เยอะแยะเลย
โอ้ ดีดีเลยเฮงปังๆละได้ละนี้ ห้ามา ห้ามาแล้วก็มาอยู่เฮือนี่ก็ เธอได้แต่ ความสุขสนุกสบายมีทางหาเงินหาข้ามแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ ยอดไลค์ยอดวิวยอดปังๆได้มาอยู่น้ำเด็ก อยู่น้ำลุงน้ำปลาน่ะเนาะอยู่น้ำลุงพลป้าแตนนี่ล่ะแล้วก็อยู่น้ำยูทูบเบอร์โคกหนองหน้าน้ำเดียวนี่ล่ะ
ลุงช่างป้าสวนผัก
มาก็อยู่เย็นเป็นสุข
ลุงช่างป้าสวนผัก
ขอให้มีโชคมีลาภ ญาติก็ให้ก่อน
ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยมหาศาล
แรงนั่นล่ะ
มือซ้ายจับก็ให้เงินมามือขวาจับก็ให้ทอง ให้เงินไหลมาทองไหล วันละโอ้โหไก่นี่ก็ขันดีนะคะขอให้มีโชคมีลาภ
อย่าง
ขอให้หาเงินวันละ4-5 หมื่นนะคะสาธุสาธุ
เดี๋ยวมาถ่ายเอาเลย
หาเงินได้ไหมลอง
สำหรับไลฟ์นี้ลงขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอาได้แล้ว ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วอ่ะ
กินบัดนี้เฮา
โอ้นับเดี๋ยวแม่จะไปซื้อลอตเตอรี่นับดูสิ ว่าตัวเลขอะไร นับดูมันมีโชคมีลาภขึ้นบ้านหลังนี้
62
โอ้โห 6226นะคะ FC
262
เออ ซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ
ป้าป้าจะขึ้นเอาไปใส่นู่นนะอย่าไม่อยากเอาไปทิ้ง แต่รถย่ามาย่าเอาไปทิ้งตุ๊กตรงนี้
โอ้ไฟนี้ถ้านั้นมันนั้นเนาะ ไฟมันดูดเด้อ
ลงทางผีลงทางผีเจ้าจะลงทางนั้น เจ้าจะลงทางนั้นลงทางหน้านี่
ได้แล้วตีลังกาลงได้ขนาด ปลาคำใสแล้วมันเจ้าเนี่ยที่ลงแบบนั้น
อ่ะ
เอาอยู่ขากล้องใครเนี่ย
ลงลงลงเดี๋ยวลงได้ลงทางนี้ ก็โดดจุดลงเลยแล้ว เนี่ยเก่งเลย
อืม
ขาลงมันลงง่ายแหละขาขึ้นลง
ขาขึ้นนี่โอ้โห มันยากนะ
อ่ะนะครับก็เช้านี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะก็ทุกๆคำอวยพรนะฮะที่ส่งเข้ามานะครับผม
จอเจ้าใครจอของยายเอ่ย เออ
อืม
น้ำ
ครับ
เพื่อละภาพเข้าไปดู
แล้วก็
น้ำหมาย
อ่า
ไล่ไล่เด้อไล่เด้อ
อย่างที่พี่เสือเคยพูดเนาะนะครับว่าบ้านหลังนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะฮะถ้าไม่มีนายช่างใหญ่คุณนายสวนผักนะฮะ เจ้าของชีวิตเจ้าของ story
ขอลง
รวยให้รวยเด้
นะฮะที่ทำให้เราได้
อเจ้าของบ้านเด้
มาอยู่ตรงนี้นะ
อ
ให้รวยให้รวยเด้อเสือเด้อ
ครับผมนะขอบคุณคุณลุงครับนะครับ แล้วก็ขอบคุณFCTP ทั่วโลกนะครับผมนะที่ให้การสนับสนุนนะครับผม
เงินให้ได้เงินเด้อคลิปทองก็หาเงินที่ได้ล่ะไปซื้อทองเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
เออ
สาธุ สาธ
อ้าว
ุ
มีอย่างนั้นได้คลิปทองจะได้ทำไงอ่ะ
<laughs> ต้องมีเงินไปซื้อทอง
เอาเงินล่ะไปซื้อทอง
ไปอันนั้นก็ได้เสือด้วย
ครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะเพื่อนเพื่อน YouTube นะครับ
โอ้ สนุกสนานนะคะ อยู่โคกหนองนา
ครับผม
มีแต่เอ มีแต่กิน
นี่ต้นอะไรอ่ะต้นนางกวักบ่
พญานาคราช
แล้วตรงไหนอ่ะ
โอ้นี่เหรอ
อืม
ตรงไหนที่จะทำอ่ะด้านหลังใช่ไหม
นี่พญานาคราชเหรอ
ด้านหลัง เดี๋ยวก็ต่อไปก็จะทำห้องน้ำนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
เป็นอย่างนี้เหรอ
นะก็คุยกับป้าเทบ้านแล้วก็แม่ดาแล้วนะครับผมนะ จะทำห้องน้ำเป็นห้องน้ำแฝดนะฮะ2 ห้องนะครับ แล้วก็ใช้ถังอันนี้ร่วมกันเนาะนะครับผม บรรยากาศเช้านี้ดีมากเลยดูนะฮะโอ้โห เพื่อนบ้านของเรานะฮะลุงหว่างนะ
อยู่จริงนะ
หมายถึงว่าลุงจะต้องให้เราอยู่ตรงนี้จริงนะ
เอ
<laughs>
ความหมายเขา
อ จ้ะไม่ได้ยิน <laughs> แสดงว่ายัง
เอาไม่ได้ยิน
นะขอบคุณนะครับที่
ไม่มั่นใจ
ดูโฆษณาให้นะครับสำหรับ
เฮ้ย
คลิปนี้นะฮะก็
นี่ยัง
ลืมถ่ายนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ <laughs> ขออภัยอย่าง
มีรางวัลที่หนึ่งด้วย
เฮ้ย
ยิ่งนะฮะ <laughs> ลืมถ่ายตอนทำพิธีนะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เออ ใช่ นั่นแหละนั่นรู้
จับได้